อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้พวกเราจะมาพาเพื่อนๆไปสู่รายการ
ท้องถิ่นของเรา
ซึ่งเราจะนำเสนอในรูปแบบสารคดีซึ่งมีชื่อตอนว่า
ระบบนิเวศป่าชายเลน
ณหมู่บ้านอ่าวทองหลาง
ตำบลเกาะกลาง
อำเภอกะลันตา
จังหวัดกระบี่
รหัสไปรษณีย์
แปดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์
เชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะคะ
เอาละครับสำหรับจุดเด่นของสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกเอ่มสถานที่ป่าชายเลนที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ และอุดมไปด้วย
ปลาไปตีเก็บกันล่ะ
เอ่อต้นไม้ป่าไม้นะครับ และมันจะแบ่งออกเป็นสองเอ่อสองอย่างหลักๆด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นป่าใจเป็นป่าชายเลนนะครับ ที่เอ่อชาวบ้านเอาไว้ทำประมงนะครับ และมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ และมันยังมีเอ่อพวก
และมากไปนะ
สัตว์ พวกต้นไม้ป่าโกงกาง ป่าสะเมปูเปี้ยว ลิงชะนี และปลาตีนนะครับ
แกมีอยู่ที่แบบนี้เหรอ
เอาละครับเอ่ออย่างทิวทัศน์ข้างๆ ก็จะเป็นพวกป่าโกงกาง พวกป่าสะแหม ลิง พวกนี้ก็จะอาศัยอยู่ในระบบนิเวศแบบนี้นะครับ ซึ่งระบบระบบนิเวศแบบนี้นะครับ เหมาะสมที่จะเอ่อศึกษาและทดลองเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของสัตว์
จากสิ่งที่เราได้ระบุไปในข้างต้นนะครับ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อเราโดยตรง
คือ อาหารที่ได้จากสัตว์ต่างๆ ที่สามารถนำมารับประทานได้ในแหล่งนี้ เช่น หอยชนิดต่างๆ ส่วนต้นไม้บางชนิดรวมถึงไม้พุ่มบริเวณนั้น
นี่หอย นี่หอย
ยังสามารถนำมาทำยาหรือทำสมุนไพรได้อีกด้วย เช่น ต้นแก้มลิง ซึ่งสามารถนำมารักษาโรคอาการอาการคันต่างๆได้นำมารักษาโรคอาการคันต่างๆได้ โดยการนำเอามาต้มแล้วก็นำมานำมาอาบนะครับสี่ action
อ่าส่วนประโยชน์ทางอ้อมนะครับคือเราได้รับอากาศบริสุทธิ์จากอ่าต้นไม้ที่คายออกซิเจนออกมาให้เรา และอ่าที่นี่ก็ยังเป็นที่ศึกษาธรรมชาติของป่าชายเลนได้ดีอีกด้วยดังนั้นระบบนิเวศแบบนิเวศป่าชายเลนแบบนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยลดลงยิ่งนับวันเนี่ยยิ่งลดลงเราควรที่จะรักษาและดูแลป่าชายเลนเพื่อประโยชน์ของมนุษย์และธรรมชาติอย่างยั่งยืนต่อไป
สุดท้ายนี้ เราก็มีคำถามพร้อมกับคำตอบเพื่อการต่อยอดการศึกษา คือ
คนในท้องถิ่นได้รับประโยชน์อะไรจากสิ่งแวดล้อมตรงนี้
คำตอบนะครับคือคนในท้องถิ่นจะได้ประโยชน์ทางตรงคืออาหารและยารักษาโรค ส่วนในทางอ้อมคือการที่พวกเขาจะได้เรียนรู้ต่อสิ่งนี้ไปในตัวได้อีกด้วยครับ
คำถามต่อไปนะครับ ถ้าอยากทราบว่าระบบนิเวศนี้มีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง และอาศัยอยู่ในบริเวณใด จะดำเนินชีวิตสำสำรวจอย่างไรครับ
ครับจะเดินดำเนินการสำรวจอย่างไรครับ
ครับ
เอานะครับ ส่วนคำตอบของข้อนี้นะครับก็คือ ปูก้ามดาบ ปลาตีน จะอยู่บริเวณที่เป็นโคลน ส่วนจำพวกต้นไม้นะครับ ส่วนมากจะอยู่บริเวณระหว่างน้ำทะเลและโคลนที่มีทรายปนเล็กน้อย
หลากหลากหลายละ
ซึ่งเราดำเนินการสำรวจโดยการลงพื้นที่จริงกันครับโอเคนะครับ
มีชะนีด้วยใช่ไหมครับ เอ่อบันทึกสิ่งที่อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเอ่อระบบนิเวศนี้นะครับ อย่างเช่นเราอยากรู้ว่าเอ่อมีชะนีอยู่กี่ตัว มีชะนีหรือไม่ มีปลาตีนหรือไม่เราก็บันทึก
ครับ และการ
ไว้นะครับ
ดำเนินชีวิตของผู้คนในละแวกนี้นะครับว่ามีการดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ เช่นเขาจะอาศัยอย่างไรในบริเวณนี้นะครับ หรือว่าในแต่ละวันเขาได้ใช้ชีวิตอย่างไรในบริเวณป่าชายเลนแห่งนี้ครับโอเคครับ ชัน
มาอะไร น่ากลัวมากลูก ยังเหลืออาจจะว่ากูพยายามระวังเลย และก่อนที่จะจากไปในวันนี้นะครับ เราจึงได้ผลสรุปออกมาว่า
เอ่อระบบนิเวศป่าชายเลนครับมีความสำคัญต่อมนุษย์และสัตว์อย่างมากเลยนะครับ
และสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์